มาเร็วเคมเร็วโอนเร็วไปเร็ว คิวต่อไป นิสสันอเมอ มาร์ท นิสสันอเมร่ามาร์ท ปัญหาที่เจอโอ้โหน้ำมันดำปีเลย ส่วนมากไอ้ตัวนี้จะมีปัญหาที่ ตืด โอ้ มีเศษเหล็กด้วยอ่ะ สวยแล้ว ตัวนี้ปัญหามันอยู่ที่นี่ อะไรมาแล้ว นี่ของแพงอยู่นี่ครับ ตัวนี้แพง ไม่แพงอะไรแพงตัวนี้ แพงตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เสียไม่ต้องตัวอื่นเลยครับภายในกิ๊กกิ๊กล้างๆใช้ได้แต่ปัญหานี่ ห่ออย่างดี ห่อห่ออย่างดี โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดู นี่เอา ไม่กิ๊ก แต่ต้องไปลงไปลงโปรแกรมใหม่ ด้วยนะครับเออแต่ว่าโอ้โห แน่นอนแน่นอนมันมาเป็นชุดเลยมันมีนี่ด้วยอะไรร่วงด้วย มีนี่ด้วย ผู้เจ๋วว่ะ ใจดีเลยเนี่ยเจ๋วเจ๋วเจ๋วแต่แพงหน่อยนะเกือบหมื่นอะ เกือบหมื่นเกือบหมื่น เอ้ยโอ้ยลูกเป็นตัวอือหือ อ่านี่น็อต เดี๋ยวเปลี่ยนวาล์ว very แล้วก็ ซ่อม พักก็เป็นเกียร์ใหม่ไปแล้วลูกนี้ โอเคศูนย์ตีมารู้สึกจะเก้าเก้าหมื่นหรือแปดหมื่นเก้าหมื่น ลูกนี้จบประมาณสองหมื่นกว่าบาทสามหมื่นประมาณไม่เกินนั้น โอเคอันนั้นลูกนั้นเสร็จแล้วก็จะทยอยทยอยไปเรื่อยๆ อืม มาเตรียมพร้อมก็ พรุ่งนี้นัดอาจารย์ตาไว้ ก็ทำกันใน อะไรมาแล้ว ทำงานดีกว่า